ราคาทองคำนะคะในระยะนี้ยังคงแกว่งตัวจากไม่ไกลจากระดับสูงสุดในรอบ 5 เดือนค่ะหลังจากที่ทองคำมีการทะลุผ่านแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,833 1,834 นะคะก็เกิดการปรับตัวขึ้นต่อขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ 1,868 US dollar ounce ถึงจะมีการพักตัวลงมาในช่วงสั้นเพื่อสะสมกำลังแต่โดยรวมแล้วตราบใดที่ทองคำยังคงทรงตัวรักษาระดับเหนือแนวรับในโซนประมาณ 1,840 ถึง 1,834 ได้เชื่อได้ว่าทองคำยังมีโอกาสทดสอบกรอบด้านบนค่ะแต่โดยรวมแล้วนะคะถ้าไปดูปัจจัยทางเทคนิคจะเห็นได้ว่าตอนนี้ทองคำอยู่ในภาวะซื้อมากเกินไปในหลาย time frame ค่ะเพราะฉะนั้นนักทุนอาจจะต้องระมัดระวังการไล่ซื้อบริเวณนี้ก่อนนะคะโดยแนะนำค่ะว่าอาจจะรอการเข้าซื้อเมื่อทองคำมีการอ่อนตัวลงมาทดสอบบริเวณแนวรับกลับการดีดตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านตราบใดที่ยังไม่ผ่านแนวต้านในโซนประมาณ 1,868 แนะนำว่าทยอยแบ่งขายทำกำไรออกไปบ้างเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนค่ะอีกหนึ่งจุดที่จะต้องระมัดระวังก็คือการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์และการที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปียังคงพุ่งสูงขึ้นต่อเนื่องค่ะส่วนหนึ่งคือนักทุนนะคะมองว่าการที่เงินเฟ้อพุ่งขึ้นแรงพุ่งขึ้นสู่ระดับสูงสุดในรอบมากกว่า 30 ปีเป็นปัจจัยที่อาจจะเป็นตัวเร่งนะคะให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ค่ะปัจจัยนี้เองจะเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่อาจจะกดดันทองคำให้เกิดแรงขายในอนาคตดังนั้นยังต้องเน้นเล่นสั้นนะคะแล้วก็รักษาความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนค่ะดังนั้นนะคะอย่างที่เรียนไปค่ะจับตาบริเวณแนวรับ 1,840 ถึง 1,834 เป็นจุดในการแบ่งไม้เข้าซื้อ stop loss ถ้าหากทองคำหลุดระดับ 1,834 เพื่อถอยจุดซื้อมายังแนวรับถัดไปในโซนประมาณ 1,821 ค่ะกลับการดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่าน 1,868 แนะนำทยอยขายแต่ถ้าหากว่าทองคำมีการทะลุผ่านแนวต้านดังกล่าวไปได้นะคะแนะนำว่าถอยจุดขายไปยังแนวต้านถัดไปค่ะในโซนประมาณ 1,878 ถึง 1,880 ต้นๆนะคะแน่นอนค่ะว่าต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐวันนี้ตัวเลขจะค่อนข้างเบาบางนะคะจะเป็นการเปิดเผยตัวเลขตำแหน่งวันงานว่างเปิดใหม่ซึ่งเป็นอุปสงค์ในตลาดแรงงานรวมถึงดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากมหาลัยมิชิแกนค่ะอีกจุดหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือสัปดาห์หน้านะคะจะมีการแสดงความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านซึ่งอาจจะได้เห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะว่าเฟดจะรับมือกับเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นอย่างไรเฟดยังมีมุมมองเกี่ยวกับเงินเฟ้อว่าเงินเฟ้อเป็นภาวะชั่วคราวหรือไม่นะคะซึ่งปัจจัยในสัปดาห์หน้าอาจจะเป็นปัจจัยเพิ่มเติมที่ช่วยชี้นำทิศทางทองคำว่าทองคำจะมีการพักตัวหรือจะมีการปรับตัวขึ้นต่อค่ะ ก่อนจะลากันไปวันนี้นะคะ ขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures ค่ะ ตอนนี้ถ้าใครเทรดในตลาด Global Market นะคะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะโดยเป็น Product ที่เทรดในตลาด CME นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Indices Futures นะคะ อาทิเช่นตัว S&P 500 Futures นะคะ ตัว Dow Jones Futures หรือจะเป็น Currency Futures หรือแม้แต่กระทั่ง Bitcoin Futures ก็สามารถที่จะมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ แต่ใครที่เทรดในตลาด TFEX ก็สามารถที่จะมาเปิดพอร์ตลงทุนกับเราได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น 80% ทุก Product ไม่ว่าจะเป็น Gold Online Futures Set 50 หรือ Index Futures หรือแม้แต่กระทั่งตัว Single Stock Futures นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ค่ะ สามารถที่จะบริหารพอร์ตลงทุนได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าค่าคอมมิชชั่นถูกมากเลยนะคะ ลดไปถึงประมาณ 80% เริ่มต้นลดตั้งแต่สัญญาแรกไม่มีขั้นต่ำด้วยค่ะ